สวัสดีครับผม สวัสดีนะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับ อ่ามาพบกันเช่นเคยนะกับผมอาจารย์กิตนะคำนวณแล้วสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นเอ่อ ชุดนะครับมาสรุปรัฐบาลนะครับผมชุดสรุปรัฐบาลนะครับผมคิดว่านะครับผมจะนำชุดที่ผมจับ ไว้ให้ตั้งแต่งวดประจำวันที่สิบเนาะพฤศจิกายนนะครับของวันที่สิบหกนะพฤศจิกายนนะครับเอามาลงมาแบ่งปันกันนะครับผมนะอ่าสำหรับรัฐบาลนะผมนะ ที่ผมคัดมาให้นะผมนะชุดแรกนะครับ นะครับที่ผมคัดมาให้เนี่ยชุดแรกเนี่ยจะมีอยู่สิบเอ่อมาสิบเอ็ด สิบสองชุดนะครับผมนะรวมทั้งตัวฟันด้วยนะฮะเม็ดเดียวนะครับผม <coughs> แล้วก็มาสรุปสูตรกันเนาะ อ่า ก็เอ่อสูตรสองตัวนะครับสูตรสองตัวแล้วก็สูตรเอ่อสามตัวสามตัวนี่จะน่าจะมีประมาณสองสูตรเนาะ แล้วก็สูตรสองตัวบนสองตัวล่างเนี่ยน่าจะมีประมาณเอ่อหลายสูตรเหมือนกันนะครับหลายสูตรเหมือนกันเดี๋ยวผมจะเอามาให้ดูทั้งหมดเลยนะครับผมนะเออแล้วก็ในกลุ่มนะผมถ่ายลงไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะไม่ดราม่ากันนะครับไม่ดราม่ากันแล้วนะฮะนะครับผมนะเออเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายลงก็เดี๋ยว <laughs> จะว่าจะว่าเออไม่ถ่ายไม่ไม่ทำลงให้ดูอีกนะครับผมนะผมถ่ายลงให้ดูหมดแล้วนะครับ อ่ะแล้วก็จะมีเลขที่ผมไปวัดตาไข่มาเนาะไปไหว้ตาไข่มาด้วยนะครับผมนะนะครับผมนะอ่ะโอเคนะครับผม ผมจะให้เป็นชุดสรุปนะครับผมนะชุดรวมนะชุดรวมนะฮะ ชุดคัดพิเศษเนี่ยผมลงให้ในกลุ่มเท่านั้นนะครับผมนะคัดพิเศษนะครับ อ่าแล้วก็ออมสินนะครับออมสินเนี่ยเอ่อผมจะลงให้เลยดีไหมทุกท่าน นะครับผมจะลงให้เลยดีไหมฮะทุกท่าน เพราะว่า ออมสินเนาะก็มีมีบางท่านนะผมนะที่สมัครที่สมัครเป็นสมาชิกนะครับผมนะ วี ไอ พี นะครับตรง อ่าตรงในที่กดสมัครสมาชิกใน YouTube นะครับก็มีบางท่านนะไปกดสมัครกันนะฮะ เออนะครับผมนะผมก็เอ่อจะเอาออมสินเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาออมสินนะครับแล้วก็ชุด <coughs> ชุดที่คัดพิเศษเนี่ยเอาไปให้ในนั้นด้วยดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะลงให้ในนั้นนะนะครับผมนะนะ โอเคนะครับท่านใดที่กดสมัครเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปรับชมในนั้นก็ได้นะครับผมนะสำหรับชุดคัดพิเศษรัฐบาลนะครับแล้วก็ออมสิน เอ่อออมสินนี่ไม่แน่เดี๋ยวผมให้เลยก็ได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันโอเคเดี๋ยวมาดูนะฮะทุกท่านสำหรับชุดรวมนะครับพูดวนไปวนมาแล้วตรงนี้ <laughs> อันนี้ก็ตื่นเช้า <laughs> วันนี้ก็ตื่นเช้าเลยนะประมาณตีห้านะครับตีห้านะทุกท่านตีห้าครึ่งนะครับผมนะตรงนี้ <laughs> เมื่อคืนนอนก็นอนประมาณตีสองนะผมนะมัวแต่นั่งดูสูตรดูเลขอยู่นะครับผม ดูสูตรดูเลขอยู่นะครับวันนี้ก็ได้นอนสองสามชั่วโมงนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เออเดี๋ยวทำคลิปนี้เสร็จแล้วก็ไปทำคลิปลาวต่อเนาะพรุ่งนี้ก็มีหลายหลายเลขเลยนะครับทั้งคลิปลาวนะครับรัฐบาลนะครับผมนะแล้วก็หน่วยชุดรวมเนาะ อ่าลาวพรุ่งนี้ผมต้องทำลาวแล้วก็ลาวสตาร์ลาว วี ไอ พี นะครับแล้วก็นอยสามรัฐดาวโจนส์เนาะโอ้ยเยอะเลยนะครับผมนะออมสินด้วยนะครับผมนะทำนะครับผมดีนะครับที่เขาไม่เรียกร้องธกสมาอีกนะครับผมนะ ไม่งั้นแย่แน่เลยนะครับมีธกสด้วยนะทุกท่านนะ เออเลขธกสนะครับผม <coughs> เอาโอเคเดี๋ยวเอาออมสินไปก่อนแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเอารัฐบาลไปก่อนแล้วกันนะผมนะสำหรับ คลิปนี้นะ เป็นชุดรวมนะครับ เอ่อไหนเอ่ย อ่ะเดี๋ยวเอาปากกาสีนี้แล้วกันนะฮะ รัฐบาลนะผมนะ รัฐบาลงวดประจำวันที่สิบหกนะผมนะอันนี้เป็นชุดเอ่อชุดรวมนะครับผมนะ ที่ผมจับหลายๆสูตรมารวมไว้ให้ใน ชุดนี้ชุดเดียวนะครับ นะครับเลขเด่นนะฮะ ชุดรวมชุดนี้นะครับ เด่นที่จับมาไว้ให้นะผมนะเป็นศูนย์กับห้านะครับผม นะฮะ ศูนย์กับห้าเอ่อชุดนี้เนี่ยผมลงไว้ให้เรียบร้อยตั้งแต่วันที่เอ่อสิบเท่าไหร่นะ วันที่สิบแล้วนะครับสิบพฤศจิกายนเนาะเผื่อบางท่านนะบางท่านที่เขาจะเอาไปซื้อลอตเตอรี่นะครับผม นะ เดี๋ยวช่วงท้ายๆคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเอ่อเลขตะไคร่มาให้ดูด้วยแล้วกันนะผมนะผมแอบผมแอบซื้อไว้แล้วล่ะนะผมแอบซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วแหละนะฮะทุกท่าน นะเดี๋ยวมารอลุ้นผลกันนะครับพรุ่งนี้เนาะ รางวัลที่หนึ่งนะครับผมนะไม่ต้องเอารางวัลที่หนึ่งก็ได้นะผมนะเออเอาสองตัวสามตัวก็พอนะครับ <laughs> อย่าไปหวังเยอะนะครับผมนะเล่นเอาสนุกสนานนะผมนะอืม นะครับ บางท่านเนี่ยเล่นหวยนะครับผมนะเล่นหวยซื้อลอตเตอรี่ไว้เนี่ยซื้อแบบไม่ได้คิดอะไรจริงๆก็มีนะครับ ซื้อแบบว่า ถูกแล้วยังไม่รู้ตัวก็มีนะมันนะเออนะครับ เออแต่คนที่ถูกแล้วเออ คนที่ซื้อแล้วหวังถูกหวังถูกหวังถูกเนี่ยนะครับส่วนมากนะครับผมนะ ก็จะมีได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับผม เออแต่บางคนเนี่ยซื้อไปนะครับผมนะหนึ่งใบสองใบนะครับซื้อ ไว้อย่างนั้นแหละนะครับผมนะซื้อไว้เล่นๆนะครับก็ถูกนะครับผมนะรางวัลที่หนึ่งก็มีรางวัลที่สองก็มีนะครับผมนะ เอ่ออย่างงวดประมาณ เดือนประมาณเอ่อสองเดือนที่แล้วนะครับสองเดือนที่แล้วเนี่ย แถวบ้านผมนะครับผมนะแถวบ้านผมเนี่ยถูกรางวัลที่สองนะครับ เออ เขาบอกว่าเขาซื้อไว้ใบเดียวนะครับก็ไม่ได้ซื้อหวังอะไรหรอกนะฮะ <laughs> มีแอบไปเอ่อซื้อสองตัวนะครับสองตัวเอ่อนิดนึงนะครับผมนะ แต่ก็มาได้เอ่อลอตเตอรี่เนาะรางวัลที่สองนะครับ ประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับผมนะแถวบ้านผมก็ถูกไปนะฮะ อ่ะ นะครับคนที่ซื้อเยอะๆนะผมนะ คนที่ซื้อเยอะๆก็ไม่ถูกนะนะ เห็นเคยเห็นบางท่านเนาะซื้อเป็นปึ้งเป็นปึ้งเลยนะครับผมอืม ซื้อกะเอารวยเลยนะถ้าถูกนะฮะ รางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะครับ กะเอาแบบในชีวิตนี้จะไม่ทำงานแล้ว <laughs> ถูกแล้วนอนรอเกษียณอย่างเดียวนะครับ แต่ก็ไม่ได้อีกนะฮะผมดูดูแล้วเนี่ย <laughs> ใจคนนะครับ คนเคยเล่นนะเนาะเนาะคนเคยเล่นนะครับผมห้ามไม่ได้นะห้ามไม่ได้ นะฮะ อืม อ้าวนี่เราคุยกันไปคุยกันมานี่จะสิบนาทีแล้วนะนะ นะครับเขียนเลขยังเขียนไม่เสร็จเลยนะครับ นะครับ ใครชอบเลขไหนก็สามารถนะผมนะใครซื้อเลขไหนไว้ก็สามารถคอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ นะครับใครที่อยากแบ่งปันเนาะเนาะเออบางท่านนะครับผมนะมีเลขก็ไม่แบ่งนะครับถามนะฮะถามบอกเอ้ยมีเลขอะไรนะครับไม่รู้ไม่รู้ <laughs> ถามบอกมีเลขอะไรเออไม่รู้ไม่รู้นะฮะ เออพอเวลา จะซื้อจริงๆเนี่ยเออค่อยมานะครับบอกมีเลขมีเลขนะครับเวลาหวยออกก็บอกว่ามีเลขมีเลขนะครับผมนะ เออนะครับผมนะบางท่านก็ไม่บอกเนาะห่วงเลขกันนะครับ ถ้าจะออกมันก็ออกแหละนะฮะเลขนะครับผม อืมนะฮะอ่ะตามนี้นะทุกท่านนะเลขเอ่ออันนี้เป็นชุดรวมนะครับชุดรวมที่ผมลงไว้ให้ ใน กลุ่มนะครับตั้งแต่งวดประจำวันที่อ่า อะไรนะ งวดประเออตั้งแต่วันที่สิบแล้วนะครับอันนี้เอาไว้ให้ไปซื้อสลากกินแบ่งกันเนาะนะ นะครับ เมื่อคืนก็ถ่ายรูปนะครับถ่ายเอ่อลงมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเดี๋ยวถ้าดราม่าอีกนะทุกท่านนะ เดี๋ยวยุบเลยนะครับกลุ่มนะฮะ <laughs> เออนะครับเดี๋ยวยุบเลยนะฮะ อ่ะ โอเคนะครับผมก็เป็นชุดรัฐบาลนะงวดประจำวันที่สิบหกนะครับผมนะตามนี้นะตัวที่วงผมก็คือตัวฟันนะก็ลองจับไปเทียบดูก็ได้นะครับลองจับไปเทียบดูก็ได้อย่างหลายๆท่านนะผมนะที่เอ่อที่เข้ามาบอกว่าทำไมสูตรเยอะจังเลขเยอะจังนะครับผมก็อันนี้ก็อย่างที่บอกนะเอาไว้เป็นแนวทางนะฮะเพราะว่าสูตรมันมีหลายสูตรจริงๆนะครับก็เอาไว้เป็นแนวทางนะทุกท่านนะ เอาไว้เป็นแนวทางนะครับผมนะผมไม่ได้ว่าให้ตามทุกสูตรนะครับผมนะเผลอๆตามทุกสูตรไม่เข้าก็มีนะผมบอกไปก่อนนะครับผมนะเออ ก็บอกไว้ว่าเป็นแนวทางนะครับจับไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะฮะ <coughs> ฟังให้จบหน่อยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ <laughs> โอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูเอ่อธูปตาไข่เฮ้ยเลขตาไข่ก่อนทุกท่านนะเลขตาไข่เนาะที่ผมไปจับมาได้นะครับ นี่ทุกท่านนี่ เลขนี้ทุกท่านเห็นกันไหม นะครับเห็นกันไหมเอ่ยนะครับ หกเจ็ดสองนะครับผมเห็นกันไหมเอ่ย นะหกเจ็ดสองนะไม่ใช่แปดนะครับทุกท่านหกเจ็ดสองเนาะแบบนี้น่าจะเห็นกันนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์กับเอ่อกล้องมันจะสะท้อนกันเนาะผมต้องพยายามเอียงให้ดูนะครับเนี่ยหกเจ็ดสองนะที่ผมไปจับมาให้นะครับผมนะจับมาจากเอ่อ จับมาเอ่อจาก ที่วัดตาไข่นะครับตรงนี้เป็นสามตัวนี้นะครับแล้วก็ทะเบียนรถผมนะฮะตามนี้เลยทุกท่านหนึ่งหกเจ็ดห้านะครับหนึ่งหกเจ็ดห้านะผมนะสำหรับทะเบียนรถผมนะครับก็อย่าลืมติดเอาไว้นะครับอย่าลืมติดเอาไว้ทะเบียนรถผมอ่านะครับก็อย่างที่บอกนะผมนะผมฝันว่ารถผมหายนะครับ นะครับผมนะก็ลองติดเอาไว้นะฮะตรงนี้ คันนี้นะครับหกเจ็ดนะผมนะไปตรงกับเลขไข่ด้วยนะครับผมนะแต่ตัวนี้มาสองเนาะไม่ใช่ห้านะครับ อ่าสองกับห้านะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมนะตามนี้แล้วกันตามนี้แล้วกันนะฮะว่าจะให้ดูสูตรรัฐบาลด้วยนะแบตก็จะหมดนะฮะทุกท่าน สูตรรัฐบาลในหลายสูตรเลยนะครับ นะครับนี่นะสูตรรัฐบาล เดี๋ยวเอ่อเอาเป็นคลิปหน้าไหมนะครับเอาเป็นคลิปหน้าไหมทุกท่านสูตรรัฐบาลเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้อีกเอาไหม แล้วก็เดี๋ยวทำสูตรเลขให้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปชุดรัฐบาลให้อีกทีเอาไหมทุกท่าน นะครับ เออนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เป็นการพูดคุยกันแล้วกันเนาะเออเอาไว้สรุปแล้วก็เป็นชุดรวมนะที่ผมแบ่งปันให้เนาะสำหรับชุดคัดพิเศษนะผมลงให้ไว้ในกลุ่มแล้วนะครับผม อ่ะนะครับนะ โอเคนะครับก็ส่วนเออแล้วก็ที่ผมให้ดูเนาะตาไข่นะครับผมนะผมก็ได้แจกไปหมดแล้วนะครับแจกไปหมดแล้วเนาะเอ่อ ถ้านะครับถ้างวดนี้นะครับถ้าเลขเข้านะครับดีๆนะครับเดี๋ยวจะไปเอ่อทำบุญที่วัดตาไข่อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เอ่อจะไปเช่าบูชานะครับผมนะตาไข่นะครับเอ่อ จะไปเข้าบูชาเนาะแล้วก็พระนะครับผมนะท่านก็จะได้เอาเงินนะครับไปร่วมเอ่อสร้างโบสถ์นะครับสร้างโบสถ์เนาะ อืมผมก็จะเอาเอ่อ ตาไข่นะครับผมนะวัตถุมงคลเดี๋ยวมาแจกอีกนะครับผมนะถ้างวดนี้ถูกกันเยอะๆนะฮะ โอเคเนาะกันเนาะ โอเคนะผมก็แจกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับบางท่านก็บอกว่า นะครับบางท่านก็บอกว่าเอ่อ บางท่านก็บอกว่าอาจารย์ทักมาว่าจะแจกตะไคร่นะผมนะก็ถูกเลขเลยนะครับเลขหน่อยนะครับผม เลขหน่อยนะถูกเลยนะครับผม เออนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูอะไรนิดนึงแล้วกันทุกท่านนะ นี่นะครับผมท่านใดที่สนใจบูชานะครับผมนะเป็นน้ำเต้าตาไข่เนาะแล้วก็ อันนี้เป็นสลิกานะครับผม เป็นสลิกาเรียกทรัพย์นะครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้งอีกทีแล้วกันนะครับโอเคนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะ